ไหว้พระนะครับแล้วก็เรื่องของการทำบุญนะครับของชาวราศีพิจิกนะฮะที่ตรงกับดวงชะตาในช่วงเดือนเมษายนนะครับบางท่านอาจจะตรงกับวันเกิดบางท่านอาจจะมีอารมณ์นะครับของรู้สึกว่าชีวิตมันตันๆนะครับก็อยากทำบุญสร้างกุศลและถ้าตรงกับดวงชะตาด้วยมันก็เป็นสองแรงบวกที่จะทำให้มีความสบายกายสบายใจเพิ่มเข้ามานะครับมีอะไรบ้างครับเอาสถานที่แรกนะครับเรียกว่าเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับวัดนะครับที่มีความเก่าวัดที่โบราณวัดที่อาจจะเรารู้สึกว่าเออที่นี่เก่านะหรือว่ามีประวัติความเป็นมานานๆนะครับอืมถ้าก็ว่าถ้ามีโอกาสนะครับได้ไปก็ลองเลือกแบบนี้นะฮะแต่ละเดือนก็จะแตกต่างกันนะครับบางเดือนอาจจะวัดใหม่ก็ได้เพราะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบนี้ตลอดกาลแล้ววัดอื่นๆล่ะผมบอกแล้วครับว่าอันนี้ตรงกับดวงชะตาในเดือนนี้นะครับเดือนถัดไปก็อาจจะมีในมุมมองต่างๆก็มีนะครับคราวนี้มาครับถึงองค์ที่สองนะครับพระพระนะครับปางนาคปรกนะครับแล้วก็ ลองหาดูนะครับบางคนเรียกว่า มีกุศลผลบุญนะครับถึงก็จะพบหรือเจอได้ง่ายนะฮะแต่ถ้าหายากเหลือเกินก็อาจจะมีอะไรที่เทสทดสอบบุญกุศลเรานะครับแต่บางคนโหหาไม่ได้สักที่เลยอ่ะไม่เป็นไรครับลองดูสักที่สองที่นะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันก็มีอะไรที่มันปิดให้เราหายากนะครับหรือว่าให้เราหาไม่ได้ก็ได้นะครับแต่หาได้ก็แปลว่านี่แหละบุญเปิดก็มีโอกาสก็ได้ไปก็ไปนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับจะเรียกว่าวัดประจำตระกูลนะฮะฟังแล้วโอ้ดูยิ่งใหญ่นะง่ายๆคือวัดที่ครอบครัวเรานะครับชอบไปนี่ชอบทำบุญนะฮะ หลายคนนะครับสังเกตได้นะฮะหลายบ้านอาจจะ ไม่ใช่วัดที่แบบติดบ้านหรือใกล้บ้านก็มีนะบางคนจะสะดวกหรือว่าถูกจริตนะครับยังถนนนู้นหรือว่าตลาดไกลๆอะไรเงี้ยนะฮะก็มีครับก็แล้วแต่นะไม่จำเป็นว่าวัดประจำตระกูลต้องอยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าวัดที่คนในบ้านเราชอบไปทำนะครับคุณพ่อคุณแม่มักจะทำที่ไหนอะไรเงี้ยนะฮะลองครับอันนี้คือไปดูได้นะครับก็ไปก็ไหว้พระอธิษฐานจิตแล้วก็ทำบุญนะครับสร้างกุศลต่างๆคราวนี้ครับการทำบุญในวัดบ้างนะครับทำสังฆทานนะครับทำเกี่ยวกับเครื่องหรือว่าอุปกรณ์หรือน้ำยาทำความสะอาดวัดได้ก็ได้นะครับมันก็อาจจะเป็นพวกน้ำยาเช็ดผืนพื้นเช็ดพื้นนะฮะหรือว่าเป็นเอาผ้านะครับแต่ละผืน นี่ก็เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกแปรงขัดต่างๆนะครับนี่คืออะไรก็ได้ที่เราสะดวกนะครับแล้วก็ตามกำลังทรัพย์ของเราด้วยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับเรียกว่าทำบุญเกี่ยวกับการปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องปูกระเบื้องพื้นปูมุงกระเบื้องหลังคานะครับอะไรที่เกี่ยวกับพื้นหรือหลังคานะครับก็ดีเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ถ้ามีการเรียกว่าทำสังฆทานนะครับทำสังฆทานอะไรได้บ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วก็อีกอย่างคือข้าวสารอาหารแห้งนะครับนี่คือสิ่งที่ทำในช่วงนี้นะครับบางคนไม่สะดวกก็ทำนอกวัดมีอะไรได้บ้างก็เป็นพวกเครื่องมือแพทย์บริจาคเลือดหรือว่า ทำบุญสร้างโรงพยาบาลนะครับนี่คือเรื่องราวของชาวราศีพิจิกครับในช่วงเดือนนี้ใครที่อึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะฮะหรือตรงกับช่วงวันพระใหญ่นะคือช่วงสงกรานต์สมัยก่อนวันปีใหม่ของไทยนะฮะเพราะฉะนั้นจะใครที่อยู่สปป.ลาวก็จะมีนะครับ ทำวัด ที่อยู่ใกล้ๆเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่เช่นเดียวกันนะก็โอเคนะฮะวันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีกับชาวราศีพิจิกครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ